คลิปนี้จะพาเพื่อนมาแต่ง ไอ้น้อยนาให้มันเป็นทรงพุ่มนะครับ เอาอันนี้ไอ้สายพันธุ์ฝ้ายเกษตรสองนะครับ อันนี้ อาจารย์ เรื่องศักดิ์ แนะนำมาครับ เอาไว้สี่ทิศครับ เออเอาไว้สี่กิ่ง ต้องเลือกไว้ครับ แบบนี้เอาออกครับนะ แบบนี้เอาออก ต้องคำนวณดูด้วยนะครับ กิ่งไหนน่าเอาไว้กิ่งไหนตัดออก เอาไว้สี่ทิศพอนะครับ อืม อืมนี่ครับ นี่ต้องรออีกประมาณ อีกประมาณสี่เดือนกว่าหรือประมาณห้าเดือนครับเราเดี๋ยวเราเข้ามาแต่งใหม่ครับเราแต่งแบบนี้ให้มัน ให้มันเป็นทรงพุ่มครับแล้วก็ ให้มันเป็นทรงพุ่มต้นเตี้ยพุ่มเตี้ยเราจะได้เก็บลูกง่ายๆนะครับ สูตรของอาจารย์เรืองศักดิ์นะครับ แบบนี้แบบนี้น่าจะได้แล้วครับนะ เพราะว่ามันหลายกิ่งมันแย่งอาหารกันครับเราต้องแต่งก่อน แบบนี้เอาออกนะ คู่กันเอาออกเลยครับนะ นี่เรามาแต่งช้าไปครับเนี่ย ธรรมดามันต้องแต่งแต่งกิ่งเล็กๆนี่ก็ไม่เป็นไรครับ แบบนี้น่าจะได้แล้วครับนะ เดี๋ยวเราเข้ามาแต่งใหม่ เอาไว้สี่กิ่งพอนะครับ สี่กิ่ง เอาไว้สี่กิ่งพอต้องเลือกออก อืม อืม อืมไว้สี่ทิศแบบนี้ครับเนี่ย เอาไว้สี่ทิศเออเอาไว้สี่กิ่งแบบนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาดูกัน ว่าจะเป็นแบบไหน อืมอันนี้ก็ เพราะว่าเอาไว้หลายกิ่งมันแย่งอาหารกันครับเราต้องตัดออก แบบนี้ได้ครับ อันนี้ก็เยอะ เอาไว้แค่สี่กิ่งพอถ้าเอาไว้เยอะมันแย่งอาหารกัน อืม น้อยหน่า ฝ้ายเกษตรสอง อืม โอเคครับแบบนี้น่าจะได้ กิ่งล่างออกหมดนะครับเอาไว้แค่สี่กิ่งพอ เอาไว้เยอะมันก็แย่งอาหารกัน ต้องเลือกครับ เอาไว้เยอะมันก็แย่งอาหารกัน ต้องตัดออกแบบนี้นะครับเนี่ย ตัดออกไปเลย อืม อืม อันนี้เอาไว้หก เอาไว้ห้ากิ่งลองดูกันครับ เอาไว้เยอะมันก็โตช้า แย่งอาหารกัน เราต้องเอาไว้สี่กิ่งพอ อืม อืม เราตัดแต่งกิ่งแล้วก็เราจะหาปุ๋ยมาใส่ครับ อืม อืม แค่นี้ครับ สี่กิ่งพอ ไม่ต้องเอาไว้เยอะ มันจะได้โตไวๆครับ อันนี้เรามาแต่งช้าไปครับเนี่ย เพราะว่า มันเริ่มโตแล้วครับ มันเริ่มกิ่งกิ่งเริ่มใหญ่ แต่ไม่เป็นไร แต่งตามสูตรอาจารย์ไปก่อน อืม อืม สี่กิ่ง สี่กิ่งพอ นี่เอา ต้องเลือกเอากิ่งใดกิ่งหนึ่งครับนี่ นี่ครับ อืม ลักษณะนี้ครับ สี่กิ่งพอ อืม คลิปนี้แค่นี้ครับ น่าจะมีประโยชน์นะครับ ใครที่ปลูกน้อยนา